สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว siriporn yodtako รหัสนักศึกษา ห้า สาม สี่ สอง สาม ห้า หนึ่ง สาม เก้า หมู่เรียน ห้าสิบสามทับสามสิบสาม โปรแกรมวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เทคโนโลยีมัลติมีเดีย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน อาจารย์ปัทมาพรไทยโพสี ดิฉันจะนำเสนอหัวข้อโครงงาน การ์ตูนแอนิเมชันสองมิติ เรื่องเห็ดฟางน่ารู้ โดยมีเนื้อหา สาม บทดังนี้ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ประเทศไทยนั้นนับได้ว่ามีสภาพเหมาะสม และเอื้ออำนวยต่อการเพาะเห็ดเป็นอย่างมาก การเพาะเห็ดเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถทำรายได้ให้กับประเทศไทย มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในต้นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นับเป็นปีทองของการเพาะเห็ดในประเทศไทย เพราะตลาดต่างชาติมีความต้องการเห็ดในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากเห็ดในประเทศไทยนั้นได้รับการพัฒนาจนเป็นที่ยอมรับของตลาดโลก และในปัจจุบันนั้นประเทศไทยได้บริโภคเห็ดในประเทศสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีการส่งออกไปยังต่างประเทศเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบของเห็ดแปรรูปหรือเห็ดกระป๋องนั่นเองค่ะ เห็ดที่คนไทยบริโภคกันมากที่สุดคือเห็ดฟาง มีวางจำหน่ายอยู่ตลอดทั้งปี ราคาไม่แพง จึงเป็นส่วนประกอบสำคัญในการประกอบอาหารเมนูได้หลายชนิดทั้งต้ม ผัด แกงทอด นอกจากนี้แล้ว เห็ดฟางยังเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ยังมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งหาได้ไม่ง่ายนักในผักชนิดอื่นๆ ที่สำคัญไม่มีคอเลสเตอรอล ไขมันต่ำ แคลอรี่น้อยอีกด้วยค่ะ แนวความคิดและวิธีการแก้ไขปัญหา ดิฉันมีแนวคิดให้เด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก นั้น ได้เรียนรู้ถึงวิถีเกษตรกรรมอย่างสร้างสรรค์ด้วยการชม และลงมือทำด้วยตนเอง เพื่อสร้างความภาคภูมิใจ และเล็งเห็นถึงประโยชน์ของการเพาะเห็ดฟาง ซึ่งจะกระตุ้นให้เด็กนั้น ได้รับความรู้ ความเข้าใจ ความสนุกสนานเพลิดเพลิน เพื่อเพิ่มจินตนาการในการแต่งแต้มสีสันให้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ของระบบงานนะคะ ออกแบบและสร้างสรรค์การ์ตูนแอนิเมชันสองมิติเรื่องเห็ดฟางน่ารู้ เหมาะสำหรับเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เพื่อให้เด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก นั้น ได้รับความรู้ความเข้าใจเพื่อเป็นแนวทางในการเพาะเห็ดฟางต่อไปค่ะ ขอบเขตของการศึกษา ใช้การสร้างการ์ตูนแอนิเมชันสองมิติเรื่องเห็ดฟางน่ารู้ เหมาะสำหรับเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยใช้เทคนิคแบบแฟลชแอนิเมชัน มีเคลื่อนไหว มีเสียงประกอบ ดัดแปลงโครงเรื่องมาจากหนังสือชุดเกษตรกรรมลองทำดู การ์ตูนแอนิเมชันมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการทำความรู้จักส่วนต่างๆ ถิ่นกำเนิดของเห็ดฟาง เรียนรู้วิธีการเพาะปลูก การเจริญเติบโต โรค การดูแล ศัตรูที่สำคัญ วิธีการเก็บเห็ดฟาง และสารอาหารในเห็ดฟาง แอนิเมชันประกอบไปด้วย แปด ตัวละคร ได้แก่ นิ่มหวาน โอเอ แม่ตา ครูแพร ลุงชาย ดรการ น้องเห็ดฟาง และน้องเห็ดละโงดค่ะ ฉากที่ใช้ดำเนินเรื่องราวมี ห้า ฉากได้แก่ ฉากในสวนเพาะเห็ดฟาง ฉากแปลงเพาะเห็ดฟาง ฉากในบ้าน ฉากบนโต๊ะอาหาร ฉากกอบเกร็ดความรู้ค่ะ การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องเห็ดฟางน่ารู้ มีความยาว เจ็ดถึงสิบ นาที โดยมีรูปแบบในการนำเสนอแบ่งออกเป็น สาม ส่วน แบบทดสอบก่อนเรียน สิบ ข้อ การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องเห็ดฟางน่ารู้ และแบบทดสอบหลังเรียน สิบ ข้อค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ได้รับการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องเห็ดฟางน่ารู้ ผู้รับชมได้ความรู้เรื่องเห็ดฟางน่ารู้ นำไปสู่การเรียนรู้เรื่องเกษตรกรรมได้ ผู้เรียนสามารถนำความรู้เรื่องเห็ดฟางน่ารู้ ไปใช้ประโยชน์ในการเพาะเห็ดฟาง ซึ่งจะกระตุ้นให้เด็กนั้นรักและสนใจในอาชีพเกษตรกรรมต่อไปค่ะ สำหรับระบบงานเดิมนั้น ดิฉันได้นำหนังสือชุดเกษตรกรรมลองทำดูเห็ดฟางนั้น เป็นเพียงแค่การอ่านจากบทความเท่านั้น โดยมีเนื้อหาประกอบไปด้วย ข้อความรูปภาพที่จะสอดคล้องไปตามกับข้อความ รูปภาพไม่มีการเคลื่อนไหว ดังนั้นดิฉันจึงได้คิดพัฒนาการ์ตูนแอนิเมชันสองมิติเรื่องเห็ดฟางน่ารู้ ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยการนำเอาคอมพิวเตอร์ โปรแกรมต่างๆ เข้ามาช่วยในการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มความสนใจให้กับผู้รับชมมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับระบบงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ดิฉันได้ทำการค้นหาระบบงานที่เกี่ยวข้อง สิบ โครงงาน แต่ณที่นี้ดิฉันขอยกเพียงแค่ สอง โครงงาน ในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางสาววริศรา อวิคุณประสิทธิ์ ภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เทคโนโลยีมัลติมีเดีย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ได้สร้างการ์ตูนแอนิเมชันสองมิติเรื่อง Safe Love ความรักปลอดภัย โดยมีเนื้อหาในการนำเสนอรูปแบบแอนิเมชันเรื่องของปัญหาการตั้งครรภ์ของวัยรุ่นที่ไม่พึงประสงค์ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายธรวิทย์ พานิชรุติวงศ์ นักศึกษาภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ได้สร้างโครงงานเรื่องการเคลื่อนไหวที่แสดงถึงอารมณ์ประเภทต่างๆ ให้กับตัวละครแอนิเมชัน เป็นโครงงานที่ให้ความรู้การแสดงอารมณ์ในรูปแบบแอนิเมชัน ทำให้มีประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการสร้างแอนิเมชัน และช่วยเสริมสร้างทักษะที่ดีในการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันอีกด้วยค่ะ องค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ความหมายของเห็ด คุณค่าของเห็ด สรรพคุณยาของเห็ด ความสำคัญของเห็ดที่มีต่อประเทศไทย แหล่งผลิตเห็ดของไทย ปัจจัยในการเพาะผลิตเห็ด ทำความรู้จักส่วนต่างๆ ถิ่นกำเนิดของเห็ดฟาง เรียนรู้วิธีการเพาะปลูก การเจริญเติบโต การดูแลโรคศัตรูที่สำคัญ และวิธีการเก็บเห็ดฟาง และสารอาหารในเห็ดฟาง ทัศนศิลป์ วงจรสี การ์ตูน รูปแบบการ์ตูน ขนาด จอภาพ มุมกล้อง และการเคลื่อนกล้อง โปรแกรมที่ใช้ในการพัฒนาการ์ตูนแอนิเมชันนะคะ โปรแกรม Adobe Flash Professional ซี เอส ห้า เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพเคลื่อนไหว โปรแกรม Adobe Illustrator ซี เอส ห้า เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการวาดภาพ ตกแต่ง ลายเส้น หรือภาพเวกเตอร์ โปรแกรม Soundbooth ซี เอส ห้า เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการปรับเสียง ตกแต่งเสียง ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ การเขียนเรื่องภาพยนตร์ โครงเรื่อง มีพี่น้องสองคน พี่สาวชื่อยิ้มหวาน น้องชายชื่อโอเอ๋ ทั้งสองอยากทราบว่าเห็ดฟางนั้นเป็นอย่างไร หน้าตาเป็นแบบไหน เขาเลยเดินเข้าไปหาลุงชัยในสวนเห็ดฟาง ลุงชัยได้ให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเห็ดฟางให้ทั้งสองฟัง โดยมีภูแพรลูกสาวของลุงชัยนั้น ให้ความรู้ข้อมูลอยู่ด้วย น้องเห็ดฟาง น้องเห็ดระโงด ให้ความรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนแม่ตาได้ให้ความรู้ข้อมูลในเรื่องของสารอาหารของเห็ดฟางค่ะ การเขียนบทภาพยนตร์ screenplay เป็นขั้นตอนในการลำดับเรื่องราวต่างๆ ให้เป็นโครงเรื่อง หรือแนวความคิดในการนำเสนอ มี location มี time เวลา และมีสคริปต์ค่ะ การเขียนบทภาพยนตร์ shooting script นะคะ ตัวอย่าง scene ที่ หนึ่ง ขนาดภาพ long shot การเคลื่อนกล้อง zoom in มุมกล้อง eye level บรรยายนะคะ มียิ้มหวานและโอเอ๋กำลังเดินกลับบ้าน มีเสียงดนตรีคลอเบาๆ เอฟเฟกต์ไม่มีค่ะ ใช้เวลาประมาณ สาม วินาที มีการเปลี่ยนวิดีโอนะคะ คือ fade in การเขียนบทภาพยนตร์ storyboard นะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รูป จำนวน ยี่สิบเอ็ด ซีน ในแต่ละฉาก ประกอบไปด้วยสถานที่ ขนาดภาพ มุมกล้อง ลักษณะพิเศษ และเสียงประกอบค่ะ ตัวอย่างนะคะ ซีนที่ หนึ่ง ฉากที่ หนึ่ง เป็นฉากเปิดตัวของยิ้มหวานและโอเอ ขนาดภาพ long shot มุมกล้อง eye level ขนาดพิเศษ zoom in สถานที่คือบนถนนค่ะ การออกแบบตัวละคร เป็นขั้นตอนในการออกแบบตัวละครเพื่อสร้างถึงบุคลิก ลักษณะของตัวละครนั้นๆ จะออกแบบไว้สี่ด้านคือ ด้านหน้า ด้านเอียง สี่สิบห้า องศา ด้านข้าง และด้านหลัง และแสดงถึงอารมณ์ใบหน้าไว้สี่อารมณ์คือ ดีใจ เสียใจ ยิ้ม ไม่พอใจดังนี้ค่ะ การออกแบบตัวละครตัวที่หนึ่ง ยิ้มหวาน เพศหญิง อายุ แปด ปี สูง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร นิสัยนิ่ง ๆ เรียบร้อย ไม่ค่อยพูดค่ะ การออกแบบตัวละครตัวที่สอง โอเอ เพศชาย อายุ ห้า ปี สูง หนึ่งร้อยสอง เซนติเมตร นิสัย ฉลาด ช่างสังเกตค่ะ การออกแบบตัวละครตัวที่สาม ภูแพร เพศหญิง อายุ แปด ปี สูง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เซนติเมตร นิสัยขยันรักสนุกค่ะ การออกแบบตัวละครตัวที่สี่ ลุงชัย เพศชาย อายุ สี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร นิสัย ใจดี มีเมตตา อาชีพเกษตรกรรมค่ะ การออกแบบตัวละครตัวที่ ห้า แม่ตา เพศหญิง อายุ สี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร นิสัย ใจดี อาชีพแม่บ้านค่ะ การออกแบบตัวละครตัวที่ หก นะคะ ดรกาด เพศชาย อายุ สี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร นิสัย อัธยาศัยดี อาชีพ วิชาการเกษตรค่ะ การออกแบบตัวละครตัวที่ เจ็ด นะคะ น้องเห็ดฟาง อายุ สิบสาม วัน สูง ห้า เซนติเมตรค่ะ การออกแบบตัวละครตัวที่ แปด นะคะ น้องเห็ดระโงด เพศชาย อายุ สิบห้า วัน สูง สิบ เซนติเมตรค่ะ การออกแบบฉากหลังนะคะ ฉากที่ หนึ่ง ฉากในสวนเพาะเห็ดฟาง มีแปลงเพาะเห็ดฟางหลาย ๆ แปลงค่ะ ฉากนี้จะเป็นฉากที่ใช้ยืนพูดคุยกันค่ะ การออกแบบฉากที่ สอง นะคะ เป็นฉากแปลงเพาะเห็ดฟาง เป็นฉากที่ใช้ในการซูมถึงองค์ประกอบของเห็ดฟางต่าง ๆ ค่ะ การออกแบบฉากที่ สาม นะคะ ฉากในบ้าน ฉากนี้จะเป็นฉากที่แม่ตา ยิ้มหวาน โอเอ ใช้ยืนพูดคุยกันค่ะ การออกแบบฉากที่ สี่ นะคะ ฉากบนโต๊ะอาหาร เป็นฉากสุดท้ายที่แม่ตา ยิ้มหวาน โอเอ ใช้รับประทานอาหารและพูดคุยกันค่ะ การออกแบบฉากที่ ห้า ฉากกรอบเกร็ดความรู้ เป็นฉากที่ใช้ขยายเนื้อความของแต่ละเรื่องค่ะ flowchart การ์ตูนแอนิเมชันสองมิติเรื่องเห็ดฟางน่ารู้นี้ มีหน้าเมนูหลักให้เลือก เมื่อเข้าสู่บทเรียน ระบบจะทำแบบทดสอบก่อนเรียน และเมื่อทำเสร็จแล้ว ระบบจะให้ชมการ์ตูน และทำแบบทดสอบหลังเรียนตามระบบค่ะ flowchart แบบทดสอบก่อนเรียน ระบบจะสุ่มคำถาม สิบ ข้อ เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว ระบบจะจบการทำงานทันที โดยไม่สามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ flowchart แบบทดสอบหลังเรียน ระบบจะสุ่มคำถามทั้งหมด สิบ ข้อ เมื่อแสดงเสร็จแล้ว ระบบจะเปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน และสามารถกดปิดการทำงานได้ทันทีค่ะ การออกแบบหน้าจอเป็นการทำให้หน้าจอนั้นมีสีสันสวยงาม เพื่อดึงดูดสายตาของผู้ชม ให้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น หน้าเมนูหลักประกอบไปด้วย สอง ตัวเลือกได้แก่ ผู้จัดทำและปุ่มเริ่มเล่นค่ะ หน้าทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน หน้านี้จะประกอบไปด้วยชื่อเรื่อง คำอธิบาย ปุ่มเริ่มทำแบบทดสอบ เมื่อทำแบบทดสอบแล้ว ระบบจะเข้าสู่หน้าเมนูการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ หน้าทำแบบทดสอบมี สี่ ตัวเลือก มีปุ่มคำตอบ มีเสียงเอฟเฟกต์ มีคำตอบถูกผิด และมีเสียงบรรเลงตามภาพพื้นหลังค่ะ หน้าสรุปผลเปรียบเทียบคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน หน้านี้จะประกอบไปด้วยคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียน คะแนนแบบทดสอบหลังเรียน ช่องแสดงความคิดเห็น ปุ่มกลับเมนูหลัก และปุ่มออกจากโปรแกรมค่ะ หน้าออกจากโปรแกรม เมื่อกดเครื่องหมายกากบาท เพื่อทำการออกจากโปรแกรม ระบบจะถามผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าต้องการออกจากระบบหรือไม่ ดิฉันขอจบการนำเสนอโครงงานการ์ตูนแอนิเมชันสองมิติเรื่องเห็ดฟางน่ารู้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ